สวัสดีครับมาวันนี้พามาดูรถเวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ remap ทีมงานมาจากทุ่งยางแดงประจานหน่อยรถพวกนี้ มาดูรถก่อนมามาดูรถก่อนมา พามาดูรถก่อน วันนี้งานค่อนข้างเยอะนะเดี๋ยวไม่ค่อยได้อัปเดตหน้าร้านเลยมาดูหน้าร้านหน่อยหน้าร้านมีสวิโก้มีเวฟสายคลีนมีโซนิกมาทำเบาะมีเอ็มที่ร้านแล้วก็มี เค อาร์ สองคันนะแล้วก็มี เอ็ม แล้วก็นี่มีดีมจัดชุดหน้ามา เดี๋ยวมาดูคันนี้ในร้านก็ยังมี remap คันนู้นก็ แก้อาการแล้วก็ remap กล่องเดี๋ยวคันนี้มา remap กล่องใส่เดินหอบเข้าไปคล้ายๆหอบกระแทกนะแล้วก็เปิดรอบไอ้รถรุ่นนี้เนี่ยใครที่ใช้ตัว ตัวเวฟร้อยสิบไอตัวสิบสี่เนี่ยรุ่นนี้รอบเดิมๆมาเนี่ยจะอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าร้อย รอบเดิมๆมาแล้วนะก็คือไม่ได้ปลดมาถ้าเป็นตัวใหม่กว่านี้จะเป็น เก้าพันแปดร้อย แต่ตัวนี้จะเป็น หนึ่งหมื่นห้าร้อย แต่ก็ต้องยกไปเป็นประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ยกอีกพันหนึ่งแต่มาฟังเสียงดูว่าหลังจากอันนี้เป็นกราฟพี่หน้ามาดูเลยครับ มาดูกราฟเลยอันนี้จะเป็นนี่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันนะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันทีนี้เดี๋ยวจะมาสตาร์ทให้ฟังเสียงดูแต่คันนี้เนี่ยมาดูสภาพรถก่อน ไล่เบาทรงเชงเบรกหลังไม่มีเบรกหน้าก็แล้วแต่อนาคตเสาไฟที่ไหนก็ตรงนั้นแหละ อ่ะมาดูรถใครเป็นเจ้าของรถดูหน้าเจ้าของรถหน่อยดิ มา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 ฟังเสียงฟังเสียงมาฟังเสียง น้ำมันจะหมดแล้วมั้ง อันนี้แปลกกว่าจากคันอื่นหน่อยปกติรถเวฟร้อยสิบแม่งท่อต้องหาทางนี้แต่คันนี้แม่งท่ออยู่ทางนี้หาท่อไม่เจอ อันนี้น้ำมันใกล้จะหมดละน้ำมันใกล้จะหมดเสียงมันก็เลยแบบอาจจะจูนไม่ค่อยลงตัวแต่คันนี้เป็นสเต็ปห้าสามนะลิ้น ซี บี โอเคตามนี้แล้วกันขอบคุณขอบคุณทีมงานด้วยขอบคุณทีมงานด้วย โอเคครับผมตามนี้เลยช่างแฟลตยะลาสวัสดีครับ